สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bank เอ เอ ครับสำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ เอ เอ Vitality Free หรือว่า เอ เอ Vitality Plus D นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยเราจะเป็น เอ เอ Vitality Free อย่างนี้ไปก่อน หรือว่าเราจะสมัครเป็น เอ เอ Vitality Plus D นะครับผมฟังคลิปนี้จบก็น่าจะเป็นคำตอบให้กับหลายๆคนได้นะครับผม Vitality Free นะครับก็จะมีอนุสัญญาที่เป็นอนุสัญญาที่เกี่ยวกับค่าห้องค่ารักษาพยาบาลนะครับโรคร้ายแรงนะครับผมยกเว้นตัวอนุสัญญาที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุแค่นั้นที่ไม่ได้เข้า criteria เนาะในส่วนของ Unit Link ก็เป็น Vitality แล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมและทีนี้เราก็สามารถที่จะซื้อ Vitality Plus ได้ตั้งแต่แรกที่สมัครเลยนะครับก็คือจ่ายเพิ่มไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองครับผมสามารถแจ้งกับตัวแทนได้เลยว่าเราจะสมัครเป็น เอ Vitality Plus ด้วยนะครับ เอ เอ Vitality Plus เนี่ยสามารถสมัครภายหลังได้นะครับหลังจากที่เราสมัคร เอ Vitality ไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่เราทำสัญญากับตัวแทนเนาะอ่ะทีนี้การสมัครภายหลังเนี่ยราคามันก็จะไม่ใช่ หนึ่งพันสี่ร้อย ละมันก็จะลดหลักตามเดือนที่มันเหลืออยู่ที่จะไปครบดิวในปีหน้าเองนะครับสำหรับราคา หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับก็คือจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ทุกเพศทุกวัยทุกคนนะครับอายุเท่าไหร่เพศอะไรก็ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย ทั้งหมดเลยนะครับที่ซื้อเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิทธิประโยชน์นะครับสำหรับ เอ เอ Vitality Free กันก่อนนะครับ เอ Vitality Free เนี่ยในส่วนของเบี้ยประกันเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะลดสูงสุดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมในส่วนลดแรกเข้าเนาะก็อันนี้เป็นตัวพระเอกเขาอยู่แล้วนะแล้วก็ได้รับส่วนลดตามสถานะในดิวปีต่อต่อไปอีกนะครับผมก็ลดเพิ่มไปอีกตามสถานะใช่ไหมครับสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้ได้ทั้งฟรีทั้งพลัสแน่นอนต่อมานะครับในเรื่องของการตรวจสุขภาพนะครับผมสามารถตรวจสุขภาพฟรีได้ที่ Boots นะครับผมแล้วก็รับ e-voucher มูลค่า ห้าสิบ บาทได้ด้วยอันนี้ฟรีทำได้เลยนะครับแล้วก็เครือข่ายตรวจสุขภาพในโรงพยาบาลเครือข่ายของเราซึ่งจะมีลิงก์ดาวน์โหลดใต้ description นะครับผมใส่ไว้ให้เนาะ ส่วนวัดสายตานะครับผมอันนี้วัดสายตาฟรีที่หอแว่นทุกสาขาเลยนะครับในส่วนของการซื้อนาฬิกาเพื่อสุขภาพแล้วก็อุปกรณ์กีฬานะครับ Fitbit ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Garmin ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ Suunto ลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดแล้วแต่แบรนด์นะครับแล้วก็ในส่วนของ Super Sport ออนไลน์นะครับก็สามารถซื้อชุดกีฬานะครับผมรองเท้านะครับอุปกรณ์การเล่นกีฬาต่างๆนะครับใน Super Sport ออนไลน์ได้นะครับลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบรนด์เหมือนกันนะครับแบรนด์ที่เข้าร่วมนะครับก็คือจะเป็น Fila นะครับผม Crocs Speedo นะครับ New Balance และ Skechers ครับต่อมานะครับก็คือในส่วนของอาหารเพื่อสุขภาพตรงนี้เนี่ยลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใน Tops แล้วก็ Tops Food Hall นั่นเองนะครับผมอาหารเพื่อสุขภาพนะครับก็จะมีอะไรบ้างก็จะมี ผักสดนะครับผลไม้สดนะครับนมสดพาสเจอไรส์นะครับสูตรพร่องมันเนยเนาะไข่สดปลาสดข้าวสารที่ไม่ขัดสีนะครับอ่ะนมพวกเมจิเวอะไรพวกเนี้ยก็ลดเหมือนอยู่เหมือนเดิมนะครับผมผลไม้ที่บางทีเขาลดอยู่แล้วเนาะก็สามารถลด top up เข้าไปอีกนะครับในส่วนของการบริการนะครับดูแลผู้ป่วยรายบุคคลนะครับ Medical Individual Management นะครับผมกับ Teladoc Health นะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับ AIA Vitality นะครับที่มีสถานะเป็นสถานะ Gold แล้วก็ Platinum ขึ้นไปเท่านั้นครับสงวนให้กับสองสิ่งนี้เท่านั้นนะครับในการที่จะโทรเข้าไปปรึกษาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับส่วนบุคคลในการเตรียมตัวในการเข้ารับการรักษาต่างๆแล้วก็การซื้อเครื่องฆ่าเชื้อโรคพวกเครื่องฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับของ Medklinn ได้ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นเหมือนกันอันเนี้ยจะเป็นของ AIA Vitality Free ที่สามารถลดได้เลยนะฮะ แล้วก็ในกรณีที่เราสมัครเป็น AIA Vitality Plus นะครับผมเราก็จะได้รับส่วนลดหรือว่าสิทธิพิเศษเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกเหนือจาก AIA Vitality Free ที่เราได้เหมือนเขาแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะไปตรวจสุขภาพนะครับในเครือโรงพยาบาลต่างๆใช่ไหมครับที่เราไปตรวจใช่ไหมทีเนี้ยเราก็สามารถเอามาเคลมนะครับเงินคืนได้ด้วยนะครับนอกจากตรวจสุขภาพก็จะเป็นการตรวจการนอนนะครับการตรวจสายตาการปรึกษานักโภชนาการการฉีดวัคซีนนะครับผมอันนี้เนี่ยก็สามารถนำมาเคลมส่วนลดได้อีกนะครับสองครั้งต่อหนึ่งปีสมาชิกนะครับผมลดสูงสุดตามสถานะเลยนะครับผมบอลลดสองร้อยนะครับ Silver ลดสามร้อย Gold สี่ร้อย Platinum หกร้อยอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่สถานะ Vitality ของแต่ละคนละแล้วก็อันนี้ผมชอบมาก Active Reward Active Reward เนี่ยก็คือในสองสัปดาห์ครับสิบสี่วันเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายตามเป้าเขาได้อย่างเช่นเขาตั้งเป้าไว้ว่าเจ็ดร้อยคะแนนในสิบสี่วันอย่างเงี้ยถ้าเราได้เจ็ดร้อยคะแนนในสี่วันนะครับเราก็จะได้หนึ่งสิทธิ์เนาะหนึ่งสิทธิ์ตรงเนี้ยเอาไปแลกเป็นตั๋วอะไรก็ได้อย่างเช่นแลกเป็นตั๋วหนังก็คือดูหนังฟรีเลยนะสองร้อยสี่สิบบาทแต่ถ้าเราดูมากกว่านั้นเราก็จ่ายเกินใส่ส่วนเกินไปนิดหน่อยนะครับเอาไปแลกเป็นเอ่อ True Money Wallet ได้ห้าสิบบาทนะครับเอาไปแลกเป็นส่วนลด Grab ได้อีกห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับส่วนลดของอ่า Tops แล้วก็ Tops Food Mall นะครับได้ห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ Boots นะครับร้าน Boots เนี่ยสามารถลดได้หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งใบเสร็จเลยนะฮะถ้าใครชอบเข้าไปช้อปปิ้งใน Boots เนี่ยก็จะชอบมากนะคือสิทธิ์อื่นไม่ได้ห้าสิบเนี่ยอันนี้มันได้ร้อยเนาะแล้วก็ถ้ามีงานวิ่งนะครับของพวก เอ เอ Vitality Virtual Run อะไรพวกเนี้ยก็จะรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทสำหรับค่าสมัครด้วยนะครับสำหรับใครที่สมัครเป็น AIA Vitality Plus เนาะอ่าแล้วก็อีกสิทธิ์หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบเที่ยวนะครับเขาเรียกว่า เอ เอ Vitality Travel Reward นะครับผมได้รับส่วนลดตามสถานะของแต่ละคนเลยนะครับบรอนซ์ลด สิบเปอร์เซ็นต์ Silver ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Gold ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ Platinum ลด ยี่สิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการจองที่พักนะครับ สี่ การจองต่อ หนึ่ง รอบปีกรมธรรม์นั่นเองนะสำหรับเงื่อนไขของ AIA Vitality Travel Reward นะครับผมก็คือจะต้องเป็นการซื้อผ่านแอป AIA Vitality Plus ก่อนเท่านั้นเนาะแล้วก็ต้องใช้บัตรเครดิตในการชำระเงินนะครับก็คือต้องซื้อผ่านทางแอปผ่านทางออนไลน์เท่านั้นเนาะไปจองข้างหน้าเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยแล้วมาทำการลดทีหลังไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็สิ่งต่อไปนะครับก็คือได้รับนะครับผมเป็นเงินนะครับในกระเป๋า True Money Reward แปดร้อย บาทนะครับในกรณีที่คุณเป็นสถานะ Platinum ได้เร็วเมื่อไหร่คุณก็จะได้รับ เงิน แปดร้อย เร็วมากขึ้นนะครับผมสมัคร พันสี่ร้อย ทำให้เป็น Platinum เร็วๆได้เงิน แปดร้อย ดูหนัง สองสามเรื่องทำ Active Reward สองสามเดือนก็คือคืนทุนแล้วครับ พันสี่ร้อย แล้วก็สิทธิ์สุดท้ายนะครับสิทธิ์ที่คนนิยมแล้วก็ไถ่ถามกันเข้ามามากที่สุดจริงๆผมทำคลิปนี้แยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับก็คือสิทธิ์ของการได้เงินคืนนะครับในส่วนของจิมในพันธมิตรนะครับผมนอกจากที่เราได้ส่วนลดแรกเข้าของในแต่ละจิมแล้วเนี่ยเรายังได้เงินคืนตามสถานะอีกถ้าเราสมัครเป็น AIA Vitality Plus เนาะยกตัวอย่างอย่าง Fitness First เนี่ยถ้าใครเป็น AIA Vitality Free เนี่ยมันจะได้รับส่วนลดก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครเป็น Plus เนี่ยจะได้เงินคืนตามสถานะอีกนะครับอย่างบรอนซ์เนี่ยไม่ได้เงินคืน Silver ก็จะได้เงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Gold ได้เงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Platinum ได้เงินคืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอันนี้ทำคลิปแยกไว้แล้วไปตามดูกันเองนะครับส่วน Virgin Active ทำกลับกันนะครับ ส่วนลดแรกเข้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ได้เงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ หากคุณแตะสถานะ Silver Gold Platinum นะครับตั้งแต่ Silver ขึ้นไปได้เงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละรอบปีนั่นเองนะฮะ ในส่วนของ Absolute Fitness Gym กับ Prodigy Sport Club นะครับจะได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแรกเข้านะครับผมอันเนี้ยได้ทำฟรีได้ทำ Plus แล้วแล้วก็จะได้เงินคืนนะครับเมื่อคุณขึ้นสถานะเป็น Silver นะครับได้ สิบเปอร์เซ็นต์ Gold ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Platinum ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครเป็น Platinum ได้รับส่วนลดคือแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับในส่วนของจิมในพันธมิตรของเรานะครับโอเคนี่ก็จะเป็นในส่วนของส่วนลดแล้วก็สิทธิประโยชน์ของ AIA Vitality Free กับ AIA Vitality Plus เนาะก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าจะสมัครดีไหมเนาะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการสมัครดูนะครับสำหรับ AIA Vitality Plus นะครับ เข้าไปที่แอป เอ เอ Plus นะครับ แล้วก็เลือก Membership Renewal นะครับ อ่าต่อมานะครับผมก็จะมี Proceed to Pay แบบนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับผมก็เขาก็จะให้เลือกวิธีการชำระเบี้ยนะครับ ก็จะมี เป็น คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็เป็นแบบ credit card อันนี้ผมลองเป็น คิว อาร์ code ดูนะครับ เข้ามาในนี้ปุ๊บ ก็สร้าง คิว อาร์ code ครับ แล้วก็ แล้วก็ capture ไว้นะ มันจะมีเวลาอยู่ สิบ นาที แล้วก็เปิดแอปธนาคารนะครับทำการสแกนแบบนี้ แล้วก็เลือก Picture นะครับ ก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ เขาก็จะ สแกน คิว อาร์ code ที่เรา capture ไว้นะแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค ลองกลับมาดูหน้านี้ดูปุ๊บ โอเคสำเร็จแล้วนะครับชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราก็เป็น AIA Vitality Plus เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะโอเคสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับเราก็เปรียบเทียบกันอยู่ว่าเฮ้ยเราจะสมัคร เอ เอ Plus ดีไหมหรือว่าจะไม่สมัครนะครับสำหรับใครที่เล่น Fitness First อะหรือว่าเล่นฟิตเนสเนี่ยคือแนะนำให้สมัครเลยนะครับผมมันคุ้มกว่ากันเยอะนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นฟิตเนสนะครับในจิมในพันธมิตรของเราก็ถ้าใครมีนาฬิกานะครับหรือว่ามีมือถือเนี่ยก็สามารถที่จะจับนับก้าวได้เหมือนกันนะครับผมกับนับก้าวหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าก็เท่ากับหนึ่งร้อยคะแนนเท่าที่เราไปเข้าฟิตเนสเหมือนกันนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้า ก็เท่ากับ ห้าสิบ คะแนนนะครับก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่ละคนเนาะสำหรับการสมัครเป็น AIA Vitality Plus นะครับมันทำให้การออกกำลังกายของเรามันมีความหมายมากยิ่งขึ้นนะครับนอกเหนือที่เราจะได้สิทธิประโยชน์อย่างอื่นแล้วเราก็ยังสามารถที่จะนำไปลดเบี้ยประกันของเราในปีต่อได้ด้วยนั่นเองถ้าเราเป็นแพลทินัมนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครนะครับคิดว่าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์เนาะสามารถแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากติดตามก็สามารถติดตามผมได้ครับช่องทาง TikTok YouTube นะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกแบงค์เอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับไปก่อนนะบ๊ายบาย